สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าไล่เพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียว สามัคคีกันไว้คือฝนแสนห่า ตกลงมาจากท้องฟ้าโฮมซ่องเข้าใส่ของ ขอเจริญพรท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง มื้อนี้อาตมาจะได้นำเอาหลักธรรมคำสอน เป็นคำกลอนบูฮานและก็คำสุภาษิตบูฮาน มาเว้ามาว่ามากล่าว สู่ศรัทธาออกตนญาติโยม เฮาได้สดับรับฟังเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้อาตมาจะมาเว้าเกี่ยวกับความ สมานสามัคคี เพิ่นว่าบ่อนใดมีความสมานสามัคคี บ่อนนั้น ย่อมมี บ่อเกิดแห่งความสำเร็จ คือดังคำกลอน บูฮานเฮาได้เว้าว่า สามัคคีกันนั้นเป็นบั้นบ่อนที่สำเร็จ เฮ็ดหยังเฮาปรองดองคองใจบ่วายเว้น เกิดเป็นความจริงได้เฮารวมใจเป็นก้อนกลม ขนาดซุมหมู่ปวกก่อก้น จนโพนนั้นหากใหญ่สูง คันบ่สามัคคีกันแล้ว สิคือโพนอยู่ในถุง ไม้บ่มาปงหุ้มโพนนั้นก็เป่าแปน ไม้ลำเดียวอ้อมรั้วบ่ไขว่ ไผ่บ่พร้อมแปลงบ้านก็บ่เฮือง ฟืนด้วนเดียวดังไฟบ่ลุก บางคนก็สิว่าโอ้ยก็ลุกคือกันหั้นแหละข้าน้อย บางคนก็ว่า ลุกได้แต่ก็บ่แรง เอ่อ เราจะสังเกตเห็นว่าฟืนด้วนเดียวกับฟืนหลายด้วน เมื่อเราดังไฟฟืนหลายด้วนจะแรงกว่า ฟืนด้วนเดียว เอ่อ แล้วก็เราก็ ยกตัวอย่างให้เบิ่งอีกอันหนึ่งคือ ปวก ปวกนี่ตัวน้อยน้อยหนึ่ง แต่ว่ามันก็ สามารถก่อดินก่อเป็นโพนให้ใหญ่ให้สูงได้ เออ อันนี้ก็เป็นตาน่าเงินงออัศจรรย์ แสดงให้เห็นว่าพลังแห่งความสมานสามัคคีนี่ถือว่าเป็น สิ่งที่ยิ่งใหญ่หลาย เช่นเดียวกับคนเราถ้าว่ามีความสมานสามัคคีกัน บ่อนนั้นก็ย่อมมีความสงบสุข บ่อนนั้นก็ย่อมมี บ่อเกิดแห่งความสำเร็จ ยกตัวอย่าง ถ้าครอบครัวใดมีความสมานสามัคคี ถ้าว่าครอบครัวมีความสมานสามัคคี บ้านก็แม่นมีความสมานสามัคคี ถ้าว่าบ้านมีความสมานสามัคคี เมืองก็มีความสมานสามัคคี ถ้าว่าเมืองมีความสมานสามัคคี นครหลวงแขวงก็มีความสมานสามัคคี ถ้าว่าทั่วประเทศเรามีความสมานสามัคคี ประเทศเราก็จะมีความสงบสุข เฮ็ดหยังทำหยังก็ย่อมจะมีความสำเร็จเช่นเดียวกัน ขอเจริญพร